แต่ถ้าหนูเจอปั๊บวันเวลาที่ปั๊บ
นั่นแหละตอนนั้นอ่ะหนูกำลังคิดอยู่ว่า
ตอนเช้าก็มีรุ่งเช้าหนูไม่ไป
ใช่ตอนเช้าหนูที่ไปทำงานหนูกะว่าเอออีกวันดีไหมหรือว่าจะ หรือว่าจะไม่ที่ทำงานหนูก็คิด
ไม่คือเจตนาหนูอะ หนูไม่แล้วแหละเพราะมันเกิน24 ชั่วโมงไปแล้วเข้าใจไหมใช่เพราะเวลามันเกินเจตนาเราไปแล้ว
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
3 เอาไป
ไปตามตัวจุธารัตน์อายุ
เดิน
23 ปีที่มือไว
ไปที่บ้านไปเอาของมาให้หมด
หยิบกระเป๋าสตางค์ของนักท่องเที่ยวสาวชาวอิสราเอลอายุ 24 ปีไปนะครับหลังจากที่ทำตกไว้หน้าตู้กดเงิน แต่ว่าตำรวจท่องเที่ยวไวกว่าครับใช้เวลาแค่ 40 นาที ก็ตามเจอไปดูภาพตอนตามไปเอากระเป๋าที่บ้านนะครับคาหนังคาเขาเลย
เดี๋ยว เปิดไฟก่อนเอาเปิดไฟก่อนเดี๋ยวมานี่ออกมาก่อน เอาบอกปีก่อนว่าเอามาเก็บไว้ตรงไหน
อยู่ในกระเป๋าซิปในตะกร้า พอมือก็เพิ่งจะมา
กับกระเป๋าซิปในตะกร้าตั้งอยู่ไหน
ค่ะเดินเข้าไปก็ได้ค่ะพอเดินไป
ฮะน้องนำเข้าไปน้องนำเข้าไปนะน้องอนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้านะ
ค่ะ ค่ะเข้ามาได้
โอเคเอามา เอาเจ้าหน้าที่ยืนอยู่นี่แหละค่อยบันทึกวิดีโอ
ได้
อยู่ไหน
ในนี้คือ
อยู่ในกลาผ้าใช่ไหมเดี๋ยว
ไม่ในรือผ้าโอ
เอาหรือผ้าออกเอาหรือผ้าออก เอาอยู่ในนี้นะ
ค่ะ
เอาใส่ไว้ในตะกร้านั้นนะ
ค่ะแต่มีมือของช่วง
อยู่ในทุ่งอยู่ในตะกร้าที่กูเอาออกมา
พอแล้วก็เดิน แต่ว่าไม่อยู่แบบนี้ไงแย่ออเลย
ตั้ง เอาตังเอาตังอยู่กับน้องใช่ไหมเอามานี่มา
ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับมีนักท่องเที่ยวสาวชาวอิสราเอลไปแจ้งขอความช่วยเหลือที่หน่วยบริการตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันว่าได้ทำกระเป๋าสตางค์หล่นหายที่หน้าร้านเซเว่นสาขาศรีธนูแต่ว่าไม่รู้ใครเอาไปเป็นเราก็ตกใจครับผัวหายยังตามรู้อยู่ที่ไหนแต่ถ้าเบี้ยหายไม่ต้องไปถามผัวครับมันไม่บอกหลังจากที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันรับแจ้งนะครับก็ลงพื้นที่ไปช่วยตามหาทันทีไปที่ร้านเซเว่นที่ทำตกไว้ไม่ต้องไปหาหมอดูครับบ้านเราเบี้ยหายชอบไปหาหมอดูถูกเอาหลาวค่าครูพันครึ่งพันพันไปแลผัวนั่งสันมันอะไรเอาไป <laughs> พอตำรวจท่องเที่ยวไปที่เซเว่นดูกล้องดูไรก็รู้ทันทีครับมีคนหยิบไปทีแรกแค่รู้หน้ายังไม่รู้ชื่อไล่เรียงไทม์ไลน์ดูรถดูไรก็พบรอยครับไปตามหาจนพบ รถจักรยานยนต์จอดอยู่บริเวณหน้าบ้านศรีธนูเข้าไปดูก็เจอตัวจริงจุธารัตน์สวยกว่าในกล้องวงจรปิดอีกครับ ถามไปกี่คำก็ยอมรับทันทีครับหนูเอาไปเองพอดีไปร้านเซเว่นเห็นกระเป๋าตังค์ตกอยู่ก็หยิบมาแล้วก็ใช้ไปแล้วด้วยครับ 2,959 บาทแต่ยังดีครับที่ยังใช้ไม่หมดบัตรก็ยังอยู่ครบก็เลยตามสาวอิสราเอลมารับคืนไปยืนยิ้มเลยครับส่วนจุธารัตน์ยิ้มไม่ออกเลยถูกเบอร์ทั้งที่หวยยังไม่ออก เคสนี้ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันทำงานไวมากครับ หลังจากที่รับแจ้งและก็ใช้เวลาตามหาแค่ 40 นาทีก็ตามพบครับ งานดีงานละเอียดงานคุณภาพพร้อมใช้งาน 24 ชั่วโมงเลยครับสำหรับตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน เมืองท่องเที่ยวนี่ต้องได้ตำรวจท่องเที่ยวแบบนี้แหละครับ ไว้ดูแลตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันนี่ไม่มีวันทิ้งนักท่องเที่ยวครับ ถ้าลำบากก็ช่วยจริง แต่ถ้าทำผิดก็จับจริงเหมือนกันครับ เห็นบ่อยนี่คือตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันครับ
ซึ่งน้องชายไปที่บ้านเลย ตอนนี้เรื่องอะไรเอา น้องเอาไปซื้อได้มั้ง เอาผมต้องอธิบายดีเลย
คือ
นะ
ของกิน